ผลแห่งการสร้างบุญ นางลดาเทพธิดา ทุกท่านย่อมได้ชื่อว่าเป็น หนึ่งในบุคคล เป็นประวัติศาสตร์ของโลกทีเดียว น่าปลาบปลื้มปิติยินดี ที่ทุกท่านได้ให้โอกาสตัวเราเองมาสั่งสมบุญทุกๆบุญอย่างเต็มที่ ทั้งทานศีลภาวนา เพราะเรารู้หลักวิชา ชีวิตที่ว่าบุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่ง ให้ตัวเราได้ ทั้งชีวิตในปัจจุบัน และชีวิตในปรโลก โดยเฉพาะชีวิตหลังความตายนั้น เขาวัดกันที่กำลังบุญ จะไปเกิดในภพภูมิใด ไป สู่สุคติเสวยทิพยสมบัติอยู่ยาวนาน หรือไปเกิดในอบายภูมิ เสวยความทุกข์ทรมานอยู่นานแสนนาน ก็ขึ้นอยู่กับบุญที่เราได้ทำไว้ตั้งแต่ ครั้งยังเป็นมนุษย์ ซึ่งเราเลือก ได้ว่าจะไปทางใด ในวันนี้ก็มีเรื่องราวของผลบุญ มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟัง ทำให้เราได้รู้ว่าบุญ เพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะบันดาลความสุขความสำเร็จมาให้ เราไปติดตาม เรื่องราว ในวันนี้ณสวงสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา อันเป็นที่สถิตของเหล่าทวยเทพ เทวดาทั้งหลาย ณสวรรค์ชั้นนี้มีมหาราชทั้งสี่เป็นผู้ปกครอง ร่วมกัน คอยปกครองทวยเทพผู้เป็นบริวารของตนให้อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข มหาราชแต่ละพระองค์จะประทับอยู่ใน มหานครอันยิ่งใหญ่ ซึ่งอยู่ในทิศต่างๆของภูเขาสิเนรุ ท้าวทัตตรสนั้นคอยดูแลเหล่า เทพคนธรรพ์ หมู่วิทยาธรและเหล่ากุมภัณฑ์อยู่ทิศตะวันออกของภูเขาสิเนรุ ฝ่ายท้าว วิรุฬหกคอยปกครองพวกครุฑทั้งหลายมิให้ไปก่อเวรกับใคร อยู่ทางทิศใต้ของภูเขา ส่วนท้าววิรูปักษ์คอย ดูแลเหล่านาคให้อาศัยอยู่โดยปลอดภัยทางทิศตะวันตก และเยื้องไปทางทิศเหนือของภูเขาสิเนรุนั้น มีท้าวเวสสุวรรณ คอยดูแล หมู่ยักษ์สียักษา ให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขเรื่อยมาณมหานคร อันอลังการนามว่า วิสานา ราชธานีอันเป็นที่ประทับของท้าวเวสสุวรรณ มหาราชนั้น มี เทพธิดา ผู้เป็นบุตรสาวของท้าวเวสสุวรรณอยู่ห้านาง ในบรรดาเทพธิดาทั้งห้านางนั้น มีนางลัดดาเทพธิดา เป็นพี่ใหญ่สุด และมีนาง สุดาเทพธิดาเป็นน้องคนเล็กสุด ท้าวเวสสุวรรณได้นำนางเทพธิดาทั้งห้านี้ไปถวายเป็น บาทบริจาริกา ของท้าวสักกะเทวราชเพื่อ คอยฟ้อนรำขับกล่อมและบำรุงบำเรอท้าวเธอให้รื่นรม อยู่เป็นนิจ เหล่าเทพธิดาทั้งห้านางนี้ ต่างก็มีความเชี่ยวชาญชำนาญในการฟ้อนรำขับร้องทั้งยังมีรูปร่างสะสวย และมีรัศมีกายที่สว่างไสวด้วยกันทั้งสิ้น แต่ทว่านางลดาเทพธิดา ที่คนโตได้กลายเป็นที่โปรดปรานของท้าวสักกะมากเป็นพิเศษกว่าคนอื่นๆ จึงทำให้น้องน้องทั้งสี่ ต่างก็ คลอนแคลนสงสัยว่า เพราะเหตุไร พี่สาวจึงเลิศกว่าตนเช่นนี้ วันหนึ่งในขณะที่ทั้งหมดได้มานั่งประชุมพร้อมกันจึงเกิดการถกเถียงกันในความสามารถด้าน สังคีต ของตน ต่างก็กล่าวว่า ในบรรดาพี่น้องทั้งหมด ตนฟ้อนรำได้สวยงามยิ่งกว่าพี่น้องคนอื่นๆ เมื่อถกเถียงกัน จนหาข้อยุติไม่ได้ในที่สุดเทพธิดาทั้งห้านางจึงพากัน เข้าไปเฝ้าท้าวเวสสุวรรณ มหาราชผู้เป็นบิดาของตน อย่างที่ประทับ เทพธิดาทั้งหมดได้ถามท้าวเวสสุวรรณขึ้นว่าพ่อจ๋า บรรดาลูกๆทั้งห้านี้ พ่อเห็นว่าคนไหนหรือจ๊ะที่ฉลาดที่สุดและเป็นเลิศที่สุด ฝ่ายท้าวเวสสุวรรณก็จนใจไม่อาจ บอกความจริงแก่นางทั้งหมดได้ จึงแนะนำไปว่า พ่อไม่อาจ บอกพวกเจ้าได้ดอกพวกเจ้าจงไปที่ฝั่งสระอโนดาตเถิด แล้วให้เล่นสังคีตในท่ามกลางเทวสมาคมแห่งนั้นณที่นั้นความจริงย่อมปรากฏแก่ลูกทุกคนเอง เทพธิดาทั้งห้าได้ทำตามคำแนะนำของบิดาจึงพากันไปยังสระอโนดาต ในป่าหิมพานต์ เมื่อนางทั้งหมด สงสนานในที่สระ ที่มีน้ำ ใสเย็นสะพรั่งไปด้วยดอกบัวทิพย์แล้ว จึงเริ่มฟ้อนรำขับร้องบรรเลง ทิพยสังคีต ที่ไพเราะเสนาะ โสต สุดความสามารถของตน เมื่อนางลดาเทพธิดาพี่ใหญ่สุดเริ่มแสดงลีลาการร่ายรำขึ้นเท่านั้น เหล่าเทพบุตรทั้งหลายทั้ง คนธรรพ์ วิทยาธรนาคยักษ์ครุฑต่างก็ตะลึง ละลานในความงดงาม สุด พร่ำพรรณนา จนไม่อาจดำรงอยู่ในสภาวะของตนได้ ได้พากันโห่ร้องสาธุการไม่ขาดสาย แสดงความชื่นชมยินดีด้วยความอัศจรรย์ใจ จนเกิด โกลาหล ยกใหญ่ อย่างทั่วทั้งป่าหิมพานต์ ให้สถานสะเทือนก็เพราะท่วงท่าร่ายรำของนาง แต่ครั้นนางเทพธิดา อีกสี่ตนขึ้นแสดงบ้างเหตุการณ์โกลาหลเมื่อครู่ก็กลับนิ่งสนิท เหล่าเทพธิดา เหล่าเทพบุตรเทพธิดาเหล่าอื่นต่างก็นั่ง นิ่งดุจ นกดุเหว่าอยู่ในโพรง มิได้แสดงอาการชื่นชม ยินดีออกมาให้เห็นเลยแม้แต่น้อย นางเทพธิดาทั้งสี่ตนจึงประจักษ์แก่ใจว่าท่วงท่า ร่ายรำของตนนั้นด้อยกว่าพี่สาวยิ่งนัก ในขณะนั้นเองความสงสัยเป็นกำลังก็บังเกิดขึ้นกับนาง สุดา เทพธิดาผู้เป็นน้องคนสุดท้อง ว่าเหตุใดหนอที่ลดาจึงเป็นที่เลิศยิ่งกว่า พวกตน ทั้งยังเป็นที่โปรดปรานของท้าวสักกะเช่นนี้จึงได้เอ่ยถามนางลดา เทพขึ้นว่า พี่จ๋า น้องขอถามพี่ เจ้าพี่ทำบุญอะไร ไว้หนอ จึงได้มียศ เป็นที่รักของพระสวามี รูปสะสวยยิ่งนัก ทั้งยังฉลาดในการ ฟ้อนรำขับร้องและบรรเลง เป็นเยี่ยมเช่นนี้ จน กระทั่งเทพบุตร เทพธิดาเหล่าอื่นก็ไต่ถามถึงเสมอ ขอเจ้าพี่ได้โปรดบอกน้องด้วยเถิด เมื่อได้สดับคำถามจากน้องสาวแล้วนางลดาเทพ จึงตอบไปว่า น้องเอ๋ย เมื่อครั้ง ที่พี่ยังเป็นมนุษย์อยู่นั้นพี่ได้ เป็นสะใภ้ในตระกูลมั่งคั่งตระกูลหนึ่ง พี่มิได้เป็นคนมักโกรธ มีศีลห้าเป็นปกติ คอยปรนนิบัติสามี ครั้นเมื่อถึงวันอุโบสถ คราใด พี่ก็ไม่ประมาท จะสั่งสมบุญ ทั้งทำทานรักษาอุโบสถศีล และปฏิบัติธรรม เมื่อพี่ เป็นสาว พี่เป็นผู้ภักดีไม่ประพฤตินอกใจสามี ประพฤติตน เป็นที่ชอบใจ มีใจที่ผ่องใส ถึงพร้อมด้วยศีลและมารยาท ยินดีในการแจกจ่ายทาน พูดจาน่ารัก ฉลาดในการสงเคราะห์ บริวารชน สามารถจัดทรัพย์สมบัติในเรือนได้อย่างเรียบร้อย พี่จึงเป็นคนที่โปรดปรานของสามี ทั้งยังเป็นที่รักของบิดามารดาของสามี ตลอดจนคนรับใช้ทั้งชายและหญิงทุกคน น้องเอ๋ย ที่ได้ยศ อันบุญกรรมจัดมาให้ถึงอย่างนี้ มีความวิเศษกว่านางฟ้าพวกอื่นในฐานะสี่ คือ อายุวรรณะสุขะพละ ได้เสวยความดีมิใช่น้อยเลย ก็เพราะกุศลกรรม ที่พี่ได้สร้างไว้ดีแล้วในครั้งยังเป็นมนุษย์นั่นเอง ฝ่ายนางสุดาเทพได้ฟังถ้อยคำของพี่สาวแล้ว ก็เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งว่าสิ่งที่พี่สาวเป็นเลิศกว่าพวกตนนั้นก็เพราะเหตุ แห่งการสั่งสมบุญด้วยความไม่ประมาท จึงได้กล่าวชื่นชมพี่สาวว่า เจ้าพิรดา กล่าวถ้อยคำที่น่าฟังไม่ใช่น้อยนับเป็นแบบอย่าง อันดีเยี่ยมสำหรับเราทั้งสี่ และนารี ทั้งหลาย มาเถิดเราทั้งหลาย พึงประพฤติ ในสามีพึงปฏิบัติธรรมแล้ว เราจะได้สมบัติ อย่าง เจ้าพี่ลดา สตรีที่มีศรัทธาเป็น อริย สาวิกาในศาสนานี้ เมื่อยังอาศัยภัสดาอยู่ ควรประพฤติยำเกรงสามี ฆ่าความโกรธเสียกำจัดความตระหนี่เสียได้แล้ว เขาผู้ประพฤติธรรมโดยชอบ จะรื่นเริงบันเทิงใจ อยู่บนสวงสวรรค์ ผู้มีบุญทุกท่านเรื่องราวของนางเทพธิดาทั้งห้าตนนี้ทำให้เราได้มองเห็นภาพชัดเจนว่า ในสวรรค์นั้นเขาวัดกันด้วยกำลังบุญทั้งนั้นเลย ใครสั่งสมบุญมามากก็ย่อมได้รับการยกย่อง สรรเสริญในท่ามกลาง มหาสมาคมเทพทั้งหลาย และเป็นเลิศกว่า ชาวสวรรค์เหล่าอื่นถ้าใครสั่งสมบุญมาน้อยก็ต้อง ด้อยกว่าเป็นธรรมดา เพราะเหตุนี้เองแม้จะเป็นถึงลูกสาวท้าวเวสสุวรรณเหมือนกันแต่กลับได้รับความชื่นชมยกย่องต่างกัน ก็เพราะ บุญเป็นสิ่ง ที่อยู่เบื้องหลัง ทั้งหมดเลย ชีวิตบนสวงสวรรค์นั้นยาวนานหลายล้านปีทีเดียว หากเราทำบุญมากมีทิพยสมบัติมากได้รับคำชื่นชมยกย่องจาก ชาวสวรรค์ ทีก็นานหลายล้านปีเราก็จะยินดีปรีดาร่าเริงอยู่บนสวรรค์อย่างมีความสุข แต่หากเราทำบุญน้อยมีทิพยสมบัติน้อย ไม่ได้รับ การเคารพยำเกรงจากเทพเหล่าอื่นต้องคอยหลีกลี้อยู่แต่ในวิมานหลังน้อย ความน้อยเนื้อต่ำใจก็จะเกิดขึ้นกับเรายาวนานทีเดียว ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเลือกไปเกิดบนสวรรค์ แบบปรีดาปราโมทย์ด้วยบุญญฤทธิ์ หรือว่าไปเกิดแบบรั้งท้ายชาวสวรรค์ท่านอื่นๆ ต้องคอยหลบหลีกราชรถของเทพองค์อื่นอยู่เนืองนิด ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเอาแบบไหน เพราะเราคือผู้ออกแบบ ผังชีวิตของตัวเรา เอง ขอกลับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านมาณ โอกาสนี้